สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนโหราศาสตร์กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า อริใครคิดว่าไม่สำคัญน่ะนะคะ ก็คือภพอรินั่นเองอะนะคะ เพราะว่าหลายท่านก็จะมีความสงสัยแล้วก็ เป็นมีความสนใจในภพนี้เหมือนกันเนี่ยนะคะ อริเนี่ยนะคะความหมายทั่วไปก็คือเป็นภพที่เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ เป็นภพที่เกี่ยวกับลูกน้องอ่านะคะ ลูกน้องบริวารรับใช้อ่ะนะคะ แล้วก็เป็นภพที่เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรศัตรูศัตรูอุปสรรคปัญหาได้ด้วยนะคะภพเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะจัดไว้ในอริเนี่ยนะคะคือปัญหาอะไรต่างๆนะคะหรือว่าอะไรที่จะสร้างให้เกิดความแบบ วุ่นวายหรือว่าความไม่สงบในชีวิตนะคะก็จะเป็นภพอรินี้ได้นะคะทีนี้ ถ้าดาวอริเนี่ยนะคะก็คือดาวเจ้าเรือนอริเนี่ย โคจรเนี่ยไปอยู่ภพต่างๆเนี่ยซึ่งเคยลงคลิปไปแล้วนะคะว่ามันจะมีความหมายอย่างไรเนี่ยนะคะวันนี้เราจะมาทวนอีกครั้งหนึ่งว่ามันเป็นอย่างไรนะคะถ้าดาวเจ้าเรือนในภพอริเนี่ยนะคะคือเรือนในเนี่ย ไปอยู่ ในเรือนตนุ ในเรือนตนุเนี่ยก็ส่งผลเลยนะคะส่งผลเลยว่า ผู้นั้น มักจะหาเรื่องเดือดร้อนสู่ตนเองนะคะเขาบอกว่าก็มักจะมีเรื่อง เดือดร้อน กับตัวเองนะคะแต่ถ้าตนุ ไปอยู่ในเรือนอริ ตัวเองก็จะสร้างปัญหาเหมือนกัน แต่นี่คือปัญหามาสู่ตัวเองก็คือเป็นคนที่มีปัญหามากนะคะมีปัญหาแล้วก็คือปัญหาเข้าหาตัวเองเยอะเหมือนกันเนี้ยนะคะก็คือเราต้องผสม เรือนกันเข้าไปอะนะคะ จากเรือนนึงไปสู่เรือนนึงเนี่ยแสดงว่าคืออรินี่คือเป็นเรือนปัญหาอุปสรรคอุปสรรคไปอยู่ที่ไหนไปอยู่ที่ตัวเราเนี่ย เพราะฉะนั้นตัวเรานั่นแหละนะคะก็จะทำให้เกิดปัญหาวุ่นวายได้นะคะทีนี้ถ้าอริไปอยู่กระดุมพระ เขาบอกว่าปัญหาเนี่ยไปอยู่ที่การเงินเพราะฉะนั้นก็คือ อาจจะเงินทองไม่ค่อยมีละนะคะก็คือเป็นคนที่เก็บเงินรักษาเงินไม่ค่อยอยู่ ก็ไม่ค่อยมีทรัพย์สินเงินทองได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เกิดปัญหาได้ ส่วนอริไปอยู่ภพสหัชชะ ผู้นั้นก็จะมี ปัญหาไปอยู่ที่เพื่อนก็คือเพื่อนเป็นศัตรู นะคะ นะคะเพื่อนเป็นศัตรูได้ด้วย แล้วก็ บางทีก็เชื่อใจคนอื่นมากเกินไปก็จะเกิดปัญหาได้นะคะ ทีนี้ถ้าอริไปอยู่ในภพพันธุ ผู้นั้นปัญหาก็ไปอยู่ที่ญาติก็คือญาติสร้างปัญหาญาติมีปัญหาให้กับตัวเองนะคะอริไปอยู่ภพปุตตะ ก็คือ บุตรบริวารเนี่ยนะคะ บุตรบริวารปัญหาไปอยู่ที่บุตรละ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยความหมายมันจะใกล้ๆกันอะถ้าสำหรับ ถ้าเป็นภพอรินี่นะคะลองดูให้ดีๆเพราะว่าอย่างปุตตะไปตกอริเนี่ยก็คือลูกเนี่ยไปอยู่ที่ ปัญหาและปัญหาก็ไปอยู่ที่ลูกเนี่ยความหมายมันใกล้ๆกันนะคะถ้าสมมุติว่าปุตตะตกอริหรือว่าอริตกปุตตะลองไปวิเคราะห์ดูนะคะบางทีมันก็ทายคล้ายๆกันเลยถ้าไอ้ตรงนี้นะคะที่จริงมันจะต้องทายแบบจากจุดที่ว่าความหมายของตัวที่จะไปเนี่ยไปหาสู่อีกเรือนหนึ่งนะคะทีนี้ ถ้าอริไปตกอริก็คืออริเป็นเกษตร ดวงนั้นเนี่ย บางตำราบอกว่าดีตามความหมายของดาวนั้นเลย ก็คือสมมติว่าภพอริเราเป็นภพดาวศุกร์ดาวศุกร์เป็นเกษตรโอ้ ศัตรูดีเลยเหรอความจริงแล้วเนี่ยนะคะ มันอย่างนี้ คือมันยังต้องคงความหมายความเป็นศัตรูอยู่ถ้างั้นมันจะมีชื่อเรือนไว้ยังไงใช่ไหมคะทีนี้ ความหมายของความเป็นศัตรูเนี่ยมันก็จะต้อง คือปัญหาอุปสรรค ใช่ไหมคะทีนี้พอมันเป็นเกษตรเนี่ยมันเหมือนกับมันก็จะส่งผลดีได้ด้วยคือปัญหาอุปสรรคนั้นมีแน่นอนแล้วก็มีแบบ อาจจะเยอะเหมือนกันเป็นเกษตรเลยศัตรูเรา อาจจะเป็นตามลักษณะดวงดาวนั้นแต่ว่าเป็นศัตรูที่มีความเข้มแข็งเพราะว่าได้มาตรฐานเป็นเกษตรเนี่ย มีความเข้มแข็งแต่เราสามารถชนะได้นะคะเพราะว่ามันอยู่ในเรือนเราแล้วก็ อยู่ในดวงชะตาเราแล้วมันเป็นเกษตรนะคะมันก็น่าจะชนะได้นะคะทีนี้ ถ้าอริไปอยู่ในเรือนปัตตนิ คู่ครองนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีคู่ครองเหมือนศัตรูเพราะศัตรูไปอยู่ในเรือนคู่ครองก็คืออาจจะได้คู่ที่ ไม่ค่อยถูกกันอย่างนี้ก็ได้หรือมีปัญหากับคู่ก่อนนะคะก่อนที่จะได้แต่งงานเนี่ยมักจะมีปัญหาหรืออะไรเงี้ยหรือบางคนก็จะมีปัญหาตลอดชีวิตการสมรสเลยก็ได้ในลักษณะนี้ก็มี ส่วนอริไปตกมรณะ ผู้นั้นเนี่ย ศัตรูไม่สามารถ ทำอะไรได้นะคะเพราะว่าไปตกมรณะก็เสื่อมไปเลย อริที่ไปตกสุภะ คือศัตรูเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่มี เหมือนมีเกียรติมียศถาบรรดาศักดิ์แสดงว่า เจอคนที่ เจอคนที่เหมือนกับคนที่มีหน้ามีตาหรือคนที่ มีเกียรติเป็นที่น่านับถือของคนทั่วไปเนี่ยกลายเป็นศัตรูเราซะละอย่างเงี้ย <laughs> ต้องระวังตรงจุดนี้เหมือนกันนะคะ ส่วนอริ ไปตกกัมมะ ก็คือมีศัตรูในที่ทำงาน หรือศัตรูคือการทำงานก็คือทำงานที่ไหนไม่นานละ มันก็จะมีปัญหา แล้วอริไปตกลาภะ ก็คือ อริ เป็นโชคลาภ เพ <laughs> ราะฉะนั้น คือถ้ามีโชคลาภเมื่อไหร่จะมีปัญหามีอุปสรรค เพราะฉะนั้นเวลาเรามีโชคมีลาภทำบุญก่อนเลยดีกว่าเนาะถึงแม้ว่ามันก็คือมันเป็นปัญหางั้นเราก็ยอมเสียไปก่อนน่าจะแก้เคล็ดได้บ้างนะคะส่วนอริไปตกวินาศ นะคะเขาบอกว่าในตำตำราเนี่ยเขาบอกว่า อาจจะมีศัตรูเป็นคนที่อ่อนแอ หรือว่าเป็นคนขี้โลภอันนี้เราก็ไม่ทราบนะคะลองดูนะคะว่าใครเป็นยังไงและตรงไหมนะคะเพราะว่ายัง ไม่ค่อยมีศัตรูอะไรนะคะเพราะฉะนั้นลองดูว่าใครที่ประจนกับศัตรูแล้วมีรูปแบบแบบไหนเนี่ยนะคะก็คอมเมนต์บอกได้นะคะก็เก็บไว้เป็นสถิตินะคะศึกษาวิชาโหราศาสตร์กันไปนะคะเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะไม่ได้เก่งอะไรกันเท่าไหร่หรอกค่ะก็คือ อ่านหนังสือกันเยอะแล้วก็วิเคราะห์ดวงมาเยอะเนี่ยนะคะก็ทำให้เรามีประสบการณ์ในการดูเองอัตโนมัติเลยนะคะแล้วก็จะเก่งได้เองนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงแคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ